สี่สิบ ปีสยามคูโบต้า
กลับมากับไมค์หมดหนี้ครับคุณผู้ชมครับต่อจากนี้จะเป็นหน้าที่ของอีกหนึ่งคนสู้ชีวิตบนเวทีชีวิตแห่งนี้ครับขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณยายลำปรางจากชัยภูมิครับ เชิญครับคุณยายสวัสดีจ้าเชิญตรงนี้ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณยายลำปรางนะไม่ใช่ลำปาง
ปราง ใช่
ถ้าลำปางนั้นเป็นจังหวัด ก็วันนี้นะครับ คุณยายมาตามคำขอสุดท้ายในชีวิตของคนที่คุณยายรักมากๆนั่นคือสามีของเขาคำขอสุดท้ายเขาบอกว่า ขอให้ยายมาใหม่หมดหนี้ให้ได้ไปชมครับ
สวัสดีค่ะ ยายชื่อลำปาง ปัจจุบันนี้ยายอายุเจ็ดสิบปี ยายมีอาชีพรับจ้างทั่วไป ถ้า หมดงานรับจ้าง ยายก็เข้าทำไร่ตัวเอง ไปทำไร่หน้าขุดมัน ทุกวันนี้ ยายก็ทำงานส่วนรวม ยายเป็นอสม อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน ยายก็ได้ ตรวจ กลุ่มลูกคุ้มของตัวเอง ตอนนี้สุขภาพยายก็ไม่แข็งแรง พอยายเป็นโรคเยอะ ยายผ่าตัดมา ผ่าตัดใส่เหล็กดามหลัง แล้วอาการ ยายก็ยังปวดหลังอยู่ แต่ยายก็ยังทนทำงาน ก็เพื่ออยากได้เงิน ลูกเขาก็ไปอยู่ที่อื่น ยายก็อยู่คนเดียว ยายมีลูกสี่คน แล้วสามีของยาย ก็เสียชีวิตไปเมื่อปีหกศูนย์ เดือนตุลา สาเหตุที่ตาได้เก็บป่วย แกมีอาการหลายโรค มี มีโรคปอด มีนิ่วในถุงน้ำดี ไตวายเฉียบพลัน สาเหตุที่ ตาเสียชีวิต ก็เป็นไตวายเฉียบพลัน ตา ยายจะไปไมค์หมดหนี้แล้วนะ ที่ตามตาบอก ยายสัญญาว่า กับตาว่าจะไป ตาก็บอกให้ยายไป ยายจะไปแล้วนะ ไปไมค์หมดหนี้ ถ้ายายไม่ได้ไปไมค์หมดหนี้ ยายนึกว่าตาคงจะเสียใจมาก เพราะว่า ตอนตายังไม่ตาย ตาป่วย ตาก็ย้ำอยู่อย่างเดียวให้ยายไป เพราะว่าเราแก่แล้วเราไม่มีที่พึ่ง ยังไงยังไงยายต้องไปไมค์หมดหนี้ให้ได้ วันนี้ยายได้มาไมค์หมดหนี้ ตาได้ยิน ตาก็คงจะดีใจ การที่ยายเป็นหนี้ ยายได้ไปกู้เงินเท่าแก่มา ทำมันสำปะหลัง แล้ว ยายก็ไปขาย ยายก็ขาดทุน ก็เลยได้เป็นหนี้เท่าแก่มา ตอนนี้ยายคิดถึงตา ตลอดทุกวัน ยายไปรับจ้างยายก็คิดถึงตามาก เวลายายนอนยายก็นอนคิดถึงตา น้ำตานี่ไหลนอนอยู่คนเดียว คิดถึงตามากที่สุด ตา ถ้าตาอยู่บนสวรรค์ ตาต้อง อวยพรให้ยาย ร้องเพลงไมค์หมดหนี้ ให้สำเร็จนะตา
คิดถึงตาไหมฮะ
คิดถึงค่ะ
คุณตาเพิ่งเสียไปเมื่อปี หกสิบ งั้นก็เวลานี้ก็ครบ หนึ่งปี อาจจะเป็นเพราะความรักของเขาก็ได้ อาจจะเป็นเพราะคำสัญญาของเขาก็ได้ คุณตากับคุณยายรักกันมากี่ปีครับผม
ห้าสิบกว่าปีที่ได้อยู่ด้วยกันค่ะ
ตาดีกับคุณยายมากไหมฮะ
ตาดีมากเลยค่ะ ตานี่จะเป็นหัวหน้าครอบครัวอย่างดี
เวลาคนเราอยู่กันแบบว่าสองคนเนาะ ความรู้สึกมันก็คือว่ามันก็มีกันและกันสองคนเท่านั้น
ค่ะ
จริงๆลูกๆก็ไม่ได้ปล่อยให้คุณยายอยู่คนเดียว นะฮะก็จริงๆก็อยากที่จะมาอยู่กับคุณยายนี่แหละ แล้วก็จะส่งเงินมาแต่คุณยายก็บอกไม่เป็นไรก็ไปดูแลครอบครัวของตัวเอง
ค่ะ
อ๋อแล้วก็คุณยายก็ตอนนี้ก็อยู่คนเดียว
ค่ะ
ตอนนี้คุณยายเนี่ย ปวดหลังมาก ก็คือ
หลังค่ะ
มันปวดเพราะ เพราะอะไรจ๊ะ
เพราะ เราผ่านิ่วในไต แล้วก็กระดูกสันหลัง มันเป็นกระดูกพรุน เป็นกระดูกทับเส้นด้วย แล้วก็เป็นกระดูกพรุน หมอเขาบอกว่า ต้องผ่าตัดเอาเหล็กใส่ เขา
คือตอนนี้ใส่เหล็กอยู่
อะค่ะ
อ๋อใส่อยู่กี่เส้นฮะ
สองเส้นค่ะ
ประคองไว้อย่างนี้
ค่ะ
อ๋อไม่งั้นมันค้ำไม่ได้
ค่ะ
วันนี้เนี่ยนะครับคุณยายเป็นแฟนรายการไมค์หมดหนี้ สองคนตายาย อยากจะมารายการไมค์หมดหนี้เป็นแฟนตั้งแต่ตอนรายการเปิดขึ้นมา
อะค่ะ
ทำไมถึงชอบดูรายการไมค์หมดหนี้ครับ
ไม่รู้ตาเขาชอบ แล้วอยู่กับยายสองคน ก็แบบดูแล้วมีเสียงเพลงมีความสุข แล้วปลดหนี้ได้จริงๆ ตาเขาก็บอกย้ำบอก เนี่ยยายถ้าฉันอยู่ ฉันจะพายายไปร้องเพลงปลดหนี้ให้ได้เลยเนี่ย กินข้าวก็ดู ตอนเย็นเนี่ยดูทุกวัน สองตายาย
เสียดายหน่อยว่าคุณตาอยู่ ได้แค่ปีหนึ่งที่ดูกันมาปีหนึ่ง เท่านั้นก็
ค่ะ ค่ะ
มีอาการป่วยหนักระหว่างนี้ก็บอกว่าฉันจะมากับเธอสองคน ยายบอกฉันร้องเพลงไม่เป็น ตาก็บอก ไม่เป็นไรเราก็ค่อยๆฝึกสองคนก็ฝึกร้องเพลงด้วยกัน ฝึกร้องเพลงด้วยกันจะขอทีมงานมาแบบพิเศษ ขอมาร้องเพลงคู่กันได้ไหม จะได้มาร้องคู่กันเพราะเรารักกันมาก
ค่ะ
แต่สุดท้าย โชคชะตาก็ มาพราก คุณตาไป ความเจ็บป่วยแบบกระทันหันก็เกิดขึ้น คุณตาป่วยเป็นโรคไตวายเฉียบพลัน ระหว่างนอนอยู่ที่โรงพยาบาล คุณยายไปเยี่ยม ทุกครั้ง ก็จะบอกยายว่า
ยาย แกน่ะ ถ้าฉันเป็นอะไรไปน่ะ ให้แกไปไมค์หมดหนี้เด้อ ฉันจะรอ ฉันจะรอฟัง โอ้ย ฉันไปไม่ได้หรอกตา ฉันร้องเพลงไม่เป็น ไปเถอะ ร้องได้ไม่ได้ก็ได้เงินกลับบ้านมาซื้อข้าวกินก็ยังดีห้าพันน่ะยาย ตาเขาว่าอย่างเงี้ย
ไปทุกครั้งตาก็บอกให้ไปไมค์หมดหนี้ทุกครั้งไปทุกครั้งตาก็ซ้อมร้องเพลงกับยายทุกครั้ง
นอนอยู่โรงพยาบาลยายเฝ้าทุกวันทุกคืน
ก็ร้องกันร้องเพลงกันไป
จ้ะจ้ะ
เพลงตอนนั้นคุณตาให้ร้องเพลงอะไรครับ
ตอนตอนแรกตาเขาให้ร้องเพลงไอ้
หนุ่มนาข้าวสาวนาเกลือ
ค่ะ ค่ะ
จะได้มาร้องคู่กันบ้านของพี่ทำนาทำนาอะไรก็ว่ากันไปแต่พอวันนี้ตามมาไม่ได้ก็เลยต้องซ้อมร้องเพลงเดี่ยวเพลงที่ซ้อมก็คือเพลง
ดาวเรืองดาวโรย
ดาวเรืองดาวโรย
ค่ะ
เออก็ก็สอนร้องดาวเรืองดาวโรยคุณยายบอกร้องไม่เป็นเลยคุณตาก็สอนเท่านั้นไม่พอวันที่คุณตาจะเสียคุณตาก็เลยสั่งเสียเอาไว้สุดท้ายว่าต้องมาให้ได้คำสัญญานี้ไม่ใช่เป็นคำสัญญาแบบทิ้งทิ้งขว้างๆเพราะหนึ่งคุณตาตามมาเข้าฝันในฝันตามาบอกว่าไง
บอกว่ายายอย่าลืมนะสัญญาต้องไปไมค์หมดหนี้ให้ได้ไม่ได้บอกแต่ยายนะไปบอกหลานอีกปุ๊กกี้ต้องบอกให้ยายไปไมค์หมดหนี้นะนี่ฝันเมื่อวันพระที่แล้วนี่เอง
อ๋อ
ค่ะวันออกพรรษา
แล้วปุ๊กกี้เขาฝันปุ๊กกี้ก็ฝัน
จ้าปุ๊กกี้เขา
หลานก็ฝัน
ค่ะ
หลานก็มาบอก
จ้า
กลัวจะไม่มาพอปุ๊กกี้มาบอกเท่านั้นแหละมาเลย
ค่ะ
โทรหาทีมงานเลย
ค่ะ
ว่าไม่ไหวแล้วต้องมาตากำชับเหลือเกินแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวตาจะไม่สงบร่มเย็น
ใช่
กลัวตาจะไม่มีความสุขบนสวรรค์ใช่ไหม
ค่ะ
มาร้องเพลงก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปหาเหรออยากไปหายัง
ยังค่ะ
ยังอยู่ก่อน
จะจะดูแลหลานก่อนค่ะ
ดูแลหลานก่อน
ค่ะ
ตามาชวนไปด้วยนะตามาบอกร้องเพลงให้เสร็จเสร็จเสร็จแล้วก็มาขึ้นมาด้วยกัน
ไปอยู่กับข้าเถอะไร่นานาก็เยอะบ้านก็ปลูกไว้หลังโตแล้วยายก็ไปแล้วด้วยไปก็แบกจอบไป
ฝันในฝัน
แล้ว นี่เรื่องจริงนะ
เออ
แล้วก็แบกจอบตามหลังเขาไป ตาก็บอกเดินเร็วๆเนี่ยมาดู มาดูกระท่อม กระท่อมใหญ่กว่าบ้านเราอีกยาย ทีนี้ยายก็บอกว่าอุ้ยน้ำมันลึกเหลือเกิน ฉันจะกลับบ้านแล้วหลานจะอยู่ยังไง ไม่ไปหรอก เออถ้าไม่ไปเดี๋ยววันหลังค่อยมานะบ้านช่องยกไว้ใหญ่โตที่นาก็เยอะ ยายก็เลย จะกลับบ้านแล้วนะตา ตาเขาบอก ถ้าจะกลับก็ไปที่รถเขารออยู่นู่น ยายก็วิ่งมา โอ้ยถ้ายายไม่มาป่านนี้ก็ตายแต่วันนู้นแล้ว
<laughs> คือจริงๆแล้วก็มีหลานมาอยู่ด้วยตอนนี้ ตอนนี้ไม่ได้อยู่คนเดียวแล้วใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
มีหลานก็คือลูกของลูกคนไหน
ลูกของคนสุดท้อง
คนสุดท้อง
ที่อยู่บุรีรัมย์อะค่ะ
อยู่อยู่บุรีรัมย์ ทุกวันนี้นะครับ ด้วยความที่บอกว่าเข้าใจโลกหน่อย เพราะว่าคุณยายเนี่ยเป็นอสม อาสาสมัครของสาธารณสุข
ค่ะ
นะครับ ก็คอยดูแลเรื่องเขาเรียกการเจ็บป่วยขั้นพื้นฐาน ก็ไปดูแลตามบ้านเขาจะมีลูกป่วยนะเขาเรียกเขาเรียกคนในเครือข่ายของป้าลำปราง
จ้ะ ค่ะ ค่ะ
ก็คือมีคนติดเตียงก็ต้องไปเยี่ยม
ค่ะ
เป็นมากี่ปีแล้ว
เป็นมาตั้งแต่พศสามสิบเอ็ดนะคะ
สามเอ็ดทุกวันนี้ก็คือ สามสิบ
สามสิบปีพอดี
สามสิบปีที่ทำเพื่อชุมชน
โอ้โห
และทำตั้งแต่ไม่ได้เงิน จนวันนี้อสมมีเบี้ย ให้เขาเรียก ไม่งั้นใครจะมาทำเนาะก็ไปทำมาสามสิบปีแล้วอะ ก็ได้มากี่ร้อยนะ
หกร้อยค่ะ
หกร้อยคล้ายๆเบี้ยคนชราก็ มาหกร้อยอ่ะก็ได้เงินอันนั้นอะมาช่วยซื้อกับข้งกับข้าวไปเดินทางไปบ้างอะไรบ้าง
ค่ะ ค่ะ
แต่มันมีความสุขใช่ไหมฮะ
ค่ะมันมีความสุขเราได้ดูแล คนป่วยมั่งเด็กให้กำลังใจ พอเราจะไปตรวจเขาบอกคุณหมอมาแล้วคุณหมอมาแล้วมาช่วยกันหน่อยค่ะ แต่ว่าคนป่วยก็ต้องให้กำลังใจเราโอ้เรามีใจฮึดสู้ทันทีเลย
เออ เออตอนแรกจะเป็นลมแล้วมาถึงแดดร้อนมากจะเป็นลมแล้วพอคนไข้บอกคุณหมอมาแล้ววุ้สขึ้นมาอีกเออไม่งั้นละเฉาเลยนะอ่ะ ทีเนี้ยคุณยายเนี่ย มาเพราะเป็นหนี้ คุณตาก็เลยให้มาไม่หมดหนี้เพราะเป็นหนี้อยู่เท่าไหร่ครับ
เจ็ดหมื่นค่ะ
เจ็ดหมื่นกู้ทำไร่มันแต่คือ
ทำการเกษตรจ้า
ไม่ได้ไม่ค่อยได้ทำงานเยอะเพราะว่าปวดหลังป่วยด้วยดูแลคนแก่อีกจะทำจะอะไรก็มาป่วยมาอะไรกันซะก่อน
จ้า
ก็เป็นหนี้อยู่
จ้า
เจ็ดหมื่น บาท
ค่ะ
เอาละวันนี้ป้าลำปรางนะครับจะมาร้องเพลงอะไรครับ
ดาวเรืองดาวโรยค่ะ
ดาวเรืองดาวโรยวันนี้ความฝันของคุณตาก็เป็นความจริง
วันนี้เธอได้ทำตามสัญญาที่ให้ไว้ก่อนคนรักสิ้นใจ แต่เสียงร้องของเธอจะมอบโอกาสหมดหนี้หรือไม่ ติดตามชมช่วงหน้า